บทอาขยาน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เด็กน้อย
เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อย เร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่ เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถาน เพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิด จะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย